รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหาวิทยาลัยท้าฝัน
เปลือกหอยมุกที่นำมาตกแต่งทดแทนอัญมณีบนชุดเครื่องประดับงดงามนี้ เป็นงานออกแบบอย่างสร้างสรรค์ที่นำเปลือกหอยมุกมาใช้ให้เกิดประโยชน์และเพิ่มมูลค่า นี่คือผลงานของสาขาวิชาเทคโนโลยีแม่พิมพ์เครื่องประดับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ
ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้รับโจทย์จากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับเปลือกหอย จึงได้ลงสำรวจพื้นที่ในกลุ่มภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เช่นจังหวัดระนอง เพื่อพัฒนาออกแบบผลิตภัณฑ์จากเปลือกหอย สร้างเครื่องต้นแบบเจียระไนเปลือกหอย และถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนสามารถสร้างธุรกิจของชุมชนตัวเองได้
ในอุตสาหกรรมเครื่องประดับส่วนใหญ่ต้องการเฉพาะไข่มุกเพียงอย่างเดียวเพื่อนำมาผลิตเครื่องประดับ ดังนั้นการนำเปลือกหอยมุกมาดัดแปลงเพื่อทดแทนอัญมณี จึงเป็นการนำเปลือกหอยมุกมาใช้ให้เกิดประโยชน์และเพิ่มมูลค่าได้อย่างสร้างสรรค์ครับ
ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้เปิดการเรียนการสอนสาขาวิชาเทคโนโลยีแม่พิมพ์เครื่องประดับ ที่เน้นการออกแบบและเทคโนโลยีการผลิตเครื่องประดับอยู่แล้ว จึงนำองค์ความรู้ที่ได้จากโครงการนำมาต่อยอด โดยให้นักศึกษาออกแบบและผลิตชุดเครื่องประดับ โดยใช้เปลือกหอยเป็นส่วนประกอบมาทดแทนอัญมณีบางส่วนในเครื่องประดับ
นอกจากผลงานเครื่องประดับเปลือกหอยมุกแล้ว ยังมีผลงานอีกหลากหลายที่คณะได้ออกแบบและผลิตอย่างสร้างสรรค์ครับ สนับสนุนความรู้โดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตมืออาชีพ